ดูสภาพน้ำมันเบรกที่ได้มานะครับ เนี่ยกระปุกแรกที่ดูดออกมานี่เขียวเลยนะครับ เขียวเลยนะครับ ก็แต่ละล้อก็ผมจะใส่เป็นกระปุกน้อยนะครับ แต่ละล้อ ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะ สีหมดสภาพแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ไล่ระบบน้ำมันเบรกใน CRV นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ เบื้องต้นเลยก็จะต้องดูดน้ำมันเบรกจากในกระปุกตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวหาไขควงงัดฝาตัวนี้มันออกมา ต้องเปิดฝาออกมาก่อนนะครับ ผมจะใช้สาย แบบนี้นะครับ ในการเสียบเข้าไป แล้วก็ปั๊มมาใส่ พลาสติกตัวนี้นะครับ เขียวเลย อ๋อนะครับ แล้วก็ จะเติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะดูดออกอีกเรื่อยๆนะครับ ดูสีน้ำมัน คล้ำนะครับ อย่าลืมหาผ้ามารองนะ เดี๋ยว สีมันจะถลอก น้ำมันเบรกก็จะใช้เป็นของ Honda นะครับ ตัวนี้ ดอทสาม นะครับ เข้าไป ปล่อยมาสักครู่นะครับ ให้มันดันคราบเก่าขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปปั๊มขึ้นมาคืนคือ แล้วก็ปั๊มซ้ำนะครับ จนกว่ามันจะเริ่มใสนะครับ แล้วค่อยไปไล่ที่ล้อนะครับ โอ้สี สีโหดอยู่นะครับ เขียวเลย ก็จะเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ก็พยายามดูดจนมันใสนะครับ แล้วก็ค่อยไปไล่ที่ล้อทั้งสี่ล้อนะครับ เพราะว่าในกระปุกนี้มันค่อนข้างที่จะข้นอยู่นะครับ เป็นสีเขียวเลย ผมก็จะปั๊มออกมาอีกนะครับ สีมันยังเขียวอยู่ มาเลย ในกระปุกเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะดูรอบนี้นะครับ แล้วก็จะไปไล่น้ำมันที่ล้อกันนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเติมเพิ่มแล้วก็ไปไล่กันเลยนะครับ เติมให้เต็มระบบเลย หลังนะครับ ฝั่งซ้ายหลังซ้ายนะครับ ก้มเข้ามาดูนะครับ มันก็จะมี นี่นะครับ ชุดชุดแม่ปั๊มเบรกนะครับ ก็จะมีจุกตัวนี้ดึงออกมานะครับ ผมจะใช้วาล์วทางเดียวเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ คลายน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสตาร์ทรถเหยียบเบรกเอา นะครับ อ่ะ ไปเริ่มกันเลย ไอ้วาล์วทางเดียวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มคลายน็อตแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยอยู่นะครับ ผมจะจับแบบนี้นะครับ น้ำมันเบรกไหลออกมาแล้ว นี่ครับ สีออกมาแล้ว นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายคนเดียว นะครับน้ำมันที่ไหลออกมาก็คล้ำนะฮะ ผมจะใช้วาล์วทางเดียวแบบนี้นะครับ คือไล่จนมันใสนะครับ ข้นอยู่เลยนะครับ ก็จะสตาร์ทรถแล้วก็เหยียบนะครับ มันจะได้เหยียบง่ายนะครับไม่งั้นมันจะ ตึงนะครับอันนี้ให้ เอ บี เอส ทำงานมันจะเหยียบง่าย ก็พยายามอย่าให้น้ำมันเบรกที่กระปุกพักนะครับมันหมดนะครับ ก็ให้เหยียบไปเรื่อยๆจนมันใสนะครับเนี่ย นี่ครับเหยียบมาสักพักแล้วนะครับมันเริ่มที่จะใสแล้ว เกือบเต็มกระปุกนี้พอดีนะครับ สีน้ำมันที่ เพราะว่าช่วงรถมันค่อนข้างยาวนะครับ CRV ผมก็จะเปิด นี่ครับ ดูสีน้ำมันนะครับเริ่มใสแล้ว นี่ครับ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ ใสแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ใสแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยๆตึงน็อตละ ตึงน็อตทีละนิดนะครับ อ่าโอเคนะครับเนี่ย ล้อนี้โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวไปล้ออื่นต่อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อฝั่งขวานะครับล้อหลัง นะครับเริ่มเหยียบแล้วครับ สีเริ่มไหลออกมาแล้ว นี่ครับ แดงเลยนะครับ นี่ครับก็ ทำเหมือนกันนะครับผมจะใช้วาล์วทางเดียวในการไล่ออก นะครับเนี่ย สีน้ำมันก็ดูนะครับ ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับเพราะว่าผม มุดมาใต้ท้องถ่ายคนเดียวมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็ดูเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับเนี่ย นี่เป็น CRV นะฮะ สีน้ำมัน ก็ไล่จนมันมันใสไปทุกล้อนะครับจนน้ำมัน ไอตัวใหม่เข้าไปแทนที่นะครับเนี่ย ก็เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยแล้วก็พยายามเช็ค ที่กระปุก หม้อ ที่เติมน้ำมันเบรกด้านหน้านะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับอย่าให้ขาดนะครับ เดี๋ยวอากาศมันจะเข้าไปแทนที่นะครับ นี่ครับก็ยังเหลืองๆนิดนึงนะครับก็เอาอีกนิดนึง นะครับ นี่ครับก็สามารถทำเองได้หรือถ้ามีอีกคนหนึ่งคอยช่วยเหยียบเบรกนะครับ ก็จะง่ายนะครับอันนี้ผมทำคนเดียวแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ให้ อีกคนหนึ่งไปเหยียบเบรกให้นะครับก็ถือ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า ใช้วาล์วทางเดียวแบบนี้นะครับผมจะใช้นะครับก็คือต่อท่อออกจาก จากตัว ปลายตัวปล่อยน้ำมันเบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหยียบจนมันใสนะครับผม เนี่ยฝั่งนี้มันจะเป็นท่อไอเสียนะครับอันตรายอยู่เพราะว่ามันร้อนนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องเหยียบเบรกนะครับ น้ำมันเริ่มที่จะใสขึ้นแล้วนะครับเนี่ยดูจากสี นะครับแต่ยังมีเหลืองๆนิดนึง นะครับ เอาจนมันใสนะครับผม นี่น่าจะเริ่มใสแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ขันน็อตนะครับ ค่อยๆ ดันขึ้นนะครับ ครับค่อยๆดันขึ้นทีละนิดนะครับให้อากาศมันออก ดันน็อต ไปให้สุดนะครับ เออ อ่ะนะครับโอเคแล้วนะครับล้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปล้อหน้ากันนะครับล้อหลังโอเคแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับคันนี้จะเป็นล้อหน้าในส่วนนี้นะครับ ล้อด้านหน้านะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เปิดจุกนี้ออกมา อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ โอ้มันแน่นอยู่เดี๋ยวเอา หนึ่งแงะเอานะครับ อ่าออกมาแล้วนะครับนี่ยางดำๆนี่นะครับ ก็เหมือนเดิมใช้วาล์วทางเดียวในการใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับต่อวาล์วทางเดียวเสร็จแล้วนะครับก็ คลายน็อตออกมาเลยนะครับก็ไหลลงนี้เลย นี่ครับ ก็เหยียบเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะไหล นี่ครับสังเกตดูลูกศรของวาล์วทางเดียวนะครับ มันก็จะชี้ลงล่างครับเนี่ย ไหล มาลงในกระปุกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะไล่จากข้างหลังมาด้านหน้านะครับ เนี่ยครับเอาจนมันใสนะครับอันนี้ก็ยังเนี่ยสีเขียวเข้มเลยนะครับ นะครับ ค่อยมันใสแล้วก็ค่อย ตึงน็อตนะครับผม อ่านะครับ ตอนนี้ก็ใสแล้วนะครับเนี่ย น้ำในท่อนี้ก็ใสแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวใสแล้ว โอเคนะครับมันก็จะตึง ค่อยๆตึงนะครับ ตึงเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปล้ออื่นต่อกันเลยครับ อ่าตัวนี้จะเป็นล้อหน้าด้านซ้ายนะครับฝั่งคน ฝั่งคนนั่งข้างนะครับเนี่ยกำลังไล่ล้อสุดท้ายแล้วครับ อ่าสีที่ออกมาดูนะฮะ โอ้คล้ำเลยนะครับ นี่ครับ ไล่ไล่ทั้งสี่ล้อเลยก็ เอาจนใสเลยนะครับ ดูสีน้ำมันนะครับ ก็ดำอยู่นะครับ ก็ล้อหน้ามันก็จะอาจจะเริ่มใสๆอยู่นะครับเริ่มใสแล้วนะครับ อ่ะ มันก็จะค่อยๆตึงตรงนี้ ก็เหลือน้อยๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ดูว่ามันใสหรือยังนะครับ ใส่แล้วนะครับใส่แล้วก็ ปิดได้เลยนะครับ ปิดเลย นะครับอันนี้โอเคแล้วนะครับ เนี่ยโอเคแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ช่วงสุดท้ายกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ ไล่น้ำมันเบรกทั้งสี่ล้อไปแล้วนะครับมาดูสภาพน้ำมันเบรกที่ได้มานะครับ เนี่ยกระปุกแรกที่ดูดออกมานี่เขียวเลยนะครับ เขียวเลยนะครับ ก็แต่ละล้อก็ผมจะใส่เป็นกระปุกน้อยนะครับแต่ละล้อ ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะ สีหมดสภาพแล้วนะครับ ของใหม่มันจะใสๆนะครับเนี่ยกระปุกน้ำมันเบรกตัวใหม่ มาดูที่ ตรงนี้ครับ ก็ไล่จนใสแล้วนะครับ นี่นะครับ จากเดิมมันเขียวๆนะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางกันนะครับในส่วนของการเปลี่ยน ไล่น้ำมันเบรกในคันนี้เป็น CRV นะครับ ตัว Gen สามนะครับก็ เสร็จสิ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ